สวัสดีครับพบกับช่องเซลเบิมจำหน่ายรถยนต์พรีเมียมอีกแล้วครับวันนี้ผมมี ข่าวดีมาบอกพี่ๆกันนะครับสำหรับคนที่มองหา Alphard นะครับ ผมมี Alphard อยู่คันหนึ่งครับเมื่อกี้นายผมเพิ่งบอกมาว่านี่คือ Alphard ตัวท็อป SRC ที่พร้อมส่งมอบเลยนะครับ ใครสนใจนะครับเข้ามาจองดูคลิปนี้แล้วติดต่อผมได้เลยครับผมจะทิ้ง LINE ID และเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ ถ้าเห็นแล้วถ้าชื่นชอบนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับคันนี้พร้อมส่งมอบคันที่อยู่ด้านหลังผมนี้คือ Alphard SRC สี Graphite ปี 2022 ครับ นี่แหละครับคือเจ้า Alphard SRC ตัวท็อปตัวไฮบริดนะครับสี Graphite ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ย พร้อมส่งมอบรถเลยนะครับสีสวยงามมากๆเดี๋ยวผมพาไปดู ข้างหน้ากันนะ ตามผมมาเลยครับตามกล้องมาเลยนะ นี่คือรถที่เราพร้อมส่งมอบนะครับเมื่อกี้นายผมบอกมาแล้วใครจองก่อนได้ก่อนรีบจองเข้ามานะครับ นี่คือ Alphard สี Graphite สีน้ำตาลที่หลายๆคนมองหากันนะ เดี๋ยวผมพาให้ดูรอบๆคันเลย สวยงามครับ ล้อนี่ขนาด17นิ้วนะเป็นล้อมาจากโรงงานเลยนะครับ สวยงามเลย Alphard สี Graphite คันนี้สวยงามมากๆนะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันนะครับ นี่คือรถพร้อมส่งมอบนะหลายๆคนมองหารถ Alphard อยู่ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยต้องใช้เวลา ในการรับรถเนี่ย 4-5 เดือนบางท่านเนี่ย รอรับรถถึงปลายปีเลยนะครับตุลาพฤศจิกาแต่คันนี้เนี่ย ตัวท็อปสีน้ำตาลที่หลายๆคนอยากได้กันนะครับ พร้อมส่งมอบเลยติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับเบาะมิกกี้เมาส์สีดำปรับไฟฟ้าสีทิศทางผู้โดยสารนะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหน้ากัน ผมคงไม่ต้องบอกสรรพคุณของเจ้า Alphard กันนะหลายๆคนก็พอทราบกันอยู่เดี๋ยวผมพาดูกันข้างในนะครับ ห้องผู้โดยสารคนขับนะ ผู้โดยสารด้านข้างนะครับ เบาะไฟฟ้าปรับ 8 ทิศทางนะสำหรับผู้โดยสารนะ สวยงามมากๆครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้ว ถ้ามองหา Alphard อยู่ไม่ต้องรอรถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ต้องบอกว่านายบอกมาสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้นี่เอง วันนี้วันที่ 8 นะ เดือน 6 นะ นายบอกผมเมื่อตอนเย็นนี้เองครับ เดี๋ยวผมจะอัพคลิปเย็นนี้นี่แหละ สวยงามมากครับ ครับสำหรับคนที่มองหา Alphard SRC ตัวท็อปไฮบริดคันที่อยู่ข้างหลังผมนี้ครับ สี Graphite นะ ต้องบอกว่าคันนี้พร้อมส่งมอบเลยครับ มีอยู่คันหนึงเท่านั้น ใครเห็นคลิปนี้แล้ว ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็สามารถติดต่อผมมาใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ผมจะทิ้ง LINE ID และเบอร์โทรศัพท์ ติดต่อผมได้ 24 ชั่วโมงครับ คันนี้พร้อมส่งมอบย้ำนะครับ พร้อมส่งมอบนะ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วถ้าชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเซอร์เบิ้มจำหน่ายรถยนต์พรีเมียมด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้านั้นผมจะมีรถคันไหนที่พร้อมส่งมอบนั้นโปรดติดตามนะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะเซอร์เบิ้มจำหน่ายรถยนต์พรีเมียมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ